สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอะไรเนี่ย Diamond 00000000 นะฮะ ไม่รู้ว่าเรียกครบหรือเปล่านะครับผม เป็นโซเวียตสีเหลืองนะครับที่ฝั่งขวาบนนะฮะ และคู่ต่อสู้ของเขาคุณอะไรนะ M8S Pika นะครับ วันนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงที่มุมซ้ายล่างนะครับที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ไม่ใช่มุมซ้ายล่างนะฮะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Industrial Strength นะครับผม ที่แปลว่าความแข็งแกร่งทางด้านอุตสาหกรรมนะฮะ นี่แปลเป็นไทย แล้วเสียงเพลงเกมนี้ก็แบบปลุกใจมากๆเลยนะฮะ สำหรับแผนที่นี้นะครับก็จะมี โรงรถนะครับ คือเอานี่ไงครับ ให้วิศวกรยึดสิ่งปลูกสร้างนี้ แล้วยานพาหนะทั้งหมดของคุณจะซ่อมแซมตัวเองโดยอัตโนมัตินะฮะมันก็คือ Machine Shop ของเกมภาค 2 นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำมันนะฮะ นี่ Observatory นะครับ ป้อมสังเกตการณ์นะฮะ ให้วิศวกรยึดสิ่งปลูกสร้างนี้เพื่อแสดงสภาพแวดล้อมในสนามรบนะ ก็คือเอา engineer เข้ายึดปุ๊บมันก็จะเปิด ให้เห็นแผนที่รอบๆนะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันไกลขนาดไหน โอเค ฝั่งนี้ก็มีเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น map ที่สมมาตรนะฮะ อันนี้เริ่มเกมมานะครับ ฝั่งโซเวียตสีเหลืองนะฮะ สร้างทหารเกณฑ์ออกมาเคลียร์สิ่งก่อสร้างนะครับผม Peacekeeper ต้องออกมานะฮะ หน่วยรักษาความสงบนะครับ อาวุธนี่เป็นลูกซองนะฮะ โอเค แล้วก็มีหมีด้วยฝูงหนึ่งนะฮะ ความสามารถพิเศษของหมีก็คือเสียงคำรามนะครับ ทำให้กองทหารราบของศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเป็นอัมพาตด้วยเสียงคำรามแห่งสงครามแถมยังหมักให้เนื้อนุ่มขึ้นได้อีกด้วย ประมาณนั้นฮะ เอาง่ายก็คือกดใช้ท่านี้แล้วมันจะ stun นะฮะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม ใช้ได้เฉพาะ unit ทหารราบนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ พอ stun ปั๊บก็วิ่งเข้าไปตบทีเดียวตายนะฮะ แต่ว่าอันนี้เขาให้ทหารเกณฑ์โยนระเบิดขวดใส่นะฮะ มันก็คือ อะไรนะ Molotov cocktail นะ นี่ไง ระเบิดน้ำมัน อ๋อ ภาค เวอร์ชันภาษาไทยใช้คำว่าระเบิดน้ำมันนะฮะ เปลี่ยนไปใช้ระเบิดมือศัตรูที่อยู่ในที่ตั้งก็ระวังตัวให้ดีแหละ ประมาณนั้นนะ โอเค ฝั่งพันธมิตรสีแดงนะครับ Cryocopter นะฮะ เฮลิคอปเตอร์แช่แข็งมาแล้วครับ เอามาแช่แข็ง เป้าหมายสักเป้าหมายหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แล้วก็มี Vindicator แล้วมี Bullfrog มาด้วยนะครับต้องใช้ลำแสงย่อส่วนนะครับผม Vindicator มาทิ้งระเบิดใส่3ลูกไม่โดนเลยนะฮะ ที่บอกนะครับผม ถ้าโดนย่อส่วนแล้วมันจะวิ่งเร็วมากนะฮะ ยังไม่ได้บอกเลยว่าขออภัยนะฮะ แล้ว Cryocopter ก็ร่วงลงสู่พื้นพระสุธานะฮะ เรียบร้อย อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของไอคอปเตอร์แช่แข็งนะฮะ Cryocopter นะครับ ก็คือทำให้เป้าหมายตัวเล็กลงนะ นี่อะไรหมีที่ขึ้นมาอยู่ข้างบน <laughs> ขึ้นทางนี้นะฮะ อ่ะดูกันนะครับ อ้าว แล้ว MCV ของฝั่งสีแดงโดนย่อส่วนนะฮะ พอกลางเป็นฐานใหญ่มันก็จะ หดเล็กลงตามนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะสร้างฐานเพิ่มนะครับ สร้างอะไรครับเนี่ย มากลางตรงนี้ยังไงฮะ ตรงนี้ทหารเกณฑ์โดน stun เขาจะสร้างอะไรฮะ โรงไฟฟ้าเดี๋ยวนะ ได้ยังไงทำไมสร้างโรงไฟฟ้าตรงนี้ สร้างโรงไฟฟ้าตรงนี้ต่อไปเป็นป้อมเหรอฮะนั่นไงใช่จริงๆด้วยนะครับ ป้อม missile นะ ป้อมปืน missile ยิงได้ไกลกว่า ทหารที่อยู่ในตึกนะฮะ mechanic ของเกมนี้ก็เหมือนกับภาค2ฮะอาวุธประเภทระเบิดเนี่ยก็จะทำ damage ให้กับ พวกสิ่งก่อสร้างแล้วก็ยานพาหนะ ได้ดีนะฮะในขณะที่ปืนกล ก็จะทำ damage ได้น้อยนะฮะ อันนี้ครับเรามาดูวิธีการเคลียร์ทหารที่ประจำการอยู่นะของฝั่งพันธมิตรนะครับเอา Peacekeeper กางโล่แล้วก็วิ่งเข้าใส่อย่างนี้นะ แต่มันจะเคลียร์ได้1คนต่อ1คนนะฮะ1ต่อ1นะครับประมาณนั้นนี่อะไรครับเนี่ย ป้อมยิง ป้อมก็ยิงไกลมากนะ เกมนี้เนี่ยถ้าหากว่าเทียบกับเกมภาค2แล้วเนี่ย ระยะยิงของ unit และสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะไกลกว่านะ นี่เรานี้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เอางี้เลยนะครับ ทหารประจำการในตึกยิงอัดกันนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับฝั่งโซเวียตเขาเคลียร์ได้นะครับเขามี อะไรนะระเบิดขวดนะฮะ นี่ระเบิดขวดของทหารเกณฑ์นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไป ประชิด เขาเรียกว่าอะไรไม่จำเป็นต้องเข้าไปเคลียร์ในตึกก็ได้นะฮะ ดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับ นี่คือกลยุทธ์ปกติของฝั่งพันธมิตรนะฮะใช้ Cryocopter มาแช่แข็งเป้าหมายแล้วก็เอา Vindicator ทิ้ง bomb ใส่นะฮะ แต่ Vindicator นี้ต้องไมโครนะครับผม ไมโครให้มันทิ้งระเบิดทีละลูกทีละลูกนะฮะถ้าหากว่ากดโจมตีแล้วไม่คุมนะครับมันก็จะทิ้งทีเดียว3ลูกเลยนะ ซึ่งอันนี้อะไรเนี่ยศูนย์บัญชาการโอ้ รถเก็บแร่ของฝั่งพันธมิตรนะฮะกางเป็นศูนย์บัญชาการได้นะครับเพิ่มพื้นที่ก่อสร้างนะฮะ แต่ตรงนี้ Riptide นะครับ ยานขนส่งของฝั่งพันธมิตรนะครับ โจมตีด้วยปืนกลนะครับปกติจะเอามาเคลียร์ทหารราบนะฮะ แต่ว่า Bullfrog เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าเลือดมันน้อยนะครับผม คือโดนยิงไม่กี่ทีก็พังได้แล้ว MCV สีเหลืองวิ่งมาเหยียบนะครับ ตรงนี้ยังไงครับ Hammer ออกมาแล้วฮะ เดี๋ยว Cryocopter อยู่อย่างนั้น ร่วงไหมครับไม่ร่วงนะครับโอ้ยรอดตายยังเหลือเชื่อนะ Seagull นี้ก็ยังอยู่นะ Seagull นี่ครับความสามารถพิเศษโดดหลบได้นะ สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้นะแต่ว่าเมื่อกี้เขาให้มันโดดหลบระเบิดของ Vindicator นะ อย่างเดือดเลยนะอย่างเดือดเกมนี้ สนุกสนุกนะฮะเป็น pro player กันทั้งคู่นะครับ ทั้งของคุณไดมอนด์กับคุณปิก้านะฮะ ทำยังไงครับ Vindicator ลำนี้มันก็ยังบินอยู่นะ มีหมาอยู่บนนี้โอเค MCV สีเหลืองกลางอีกนะฮะ รังสีแช่แข็งนะครับของฝั่งพันธมิตรนะฮะอันนี้เป็นพลังพิเศษนะครับหรือว่าที่มันเรียกว่าอะไรนะสนธิสัญญาลับสุดยอดนะฮะ นั่นแหละครับ โอ้นี่ก็เป็นพลังพิเศษของฝั่งโซเวียตนะฮะก็คือ อะไรอะทำให้ unit ยานเกราะที่ถูกทำลายนี่ปล่อยหุ่นยนต์แมงมุมออกมานะฮะ ไปดูฝั่งนี้สิยังไงครับทหารเกณฑ์โดนเคลียร์ออกหมดนะฮะ ตรงนี้ ก็ ปล่อย เซอร์ ไปนะฮะ มีเรียกดาวเทียมลงมาทำลาย พื้นที่เป้าหมายนะครับผม พลังพิเศษของฝั่งโซเวียตนะฮะ แต่ถ้าหากว่าใช้คู่กับไอ้แม่เหล็กดูดนะฮะมันจะมีซาก พวกรถถังหรือว่ายานเกราะอะไรพวกนี้ลงมาด้วยนะฮะ ก็บันเทิงดีนะฮะ เคลียร์ในแมงมุมให้ฮะ แมงมุมว่ายน้ำมานะครับผม <coughs> มันกด follow ยังไงอ่ะ <laughs> ไม่รู้ คุณดูเอฟเฟกต์น้ำเกมนี้ดิเนี่ยไม่น่าแปลกใจเลยนะฮะว่าตอนที่ออกมาตอนแรกทำไมถึงไม่บูมนะ ดูความสมจริงของพื้นน้ำนะครับผม มีการกระเพื่อมนะ กระเพื่อมกระเพื่อมนั่นแหละ ตรงนี้ยังไงครับอ้าวฝั่งสีแดงโอเคไฟดับแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาได้ทันอยู่นะฮะ ยังไงต่อครับฝั่งสีแดง Cryocopter วิ่งมา วิ่งมาอะไรอะบินมานะครับ อ้าวมาย่อส่วน Hammer Tank นะฮะ แต่ว่าคอปเตอร์ก็เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า Bullfrog มันยังอยู่นะฮะยังดักไว้อยู่นะ ส่วนฝั่งนี้ สีเหลืองคุมนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้นี่เป็นสีแดงนะฮะ ส่ง Peacekeeper เข้าไปเคลียร์นะครับเรียบร้อยเคลียร์ตึกนี้ได้แล้วก็เหลือตึกนี้อีกนะฮะ Peacekeeper กลางโล่อย่างนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า damage จะไม่เข้านะ คือ damage มันก็เข้าอยู่นะครับแต่มันเข้าน้อยมากนะ โอเคร้อยเคลียร์ออกได้หมดนะ การส่งอันนี้อะไรส่งหมีมา scout นะ อ๋อผมลืมบอกนะฮะ mechanic ของเกมนี้เนี่ยถ้าหากว่า เราไม่มี unit อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นหมอกดำนะฮะนี่อย่างอันนี้มุมมองของคน Diamond นะฝั่งสีเหลืองเนี้ย เขาก็จะเห็นแค่นี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับเกมภาค2นะครับที่ ถ้าคุณเปิด map แล้วก็คือเปิดตลอดเลยนะไม่ใช่นะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับเกม StarCraft 2 นะฮะถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับตอนนี้อะไรครับ Peacekeeper เคลียร์แล้วก็ยึดต่อเลยนะ ยึดเข้าไปปุ๊บก็สลับอาวุธเป็นปืนลูกซองเลยนะครับเคลียร์ต่อนะครับ ฝั่งนี้ผมว่า ดูทรงแล้วนี่สีเหลืองออกจากบ้านยากนะฮะ ยกเว้นแต่ว่าจะเล่นอ้อมน้ำอ้อมทะเลนะครับคอปเตอร์ Twin Blade มาแล้วฮะ แสดงว่าสนามบินนี่ไงสนามบินสนามบินจริงๆด้วยนะสนามบิน <laughs> อันนี้เป็นฐานทัพอากาศนะครับ Air Base นะฮะ เฮลิคอปเตอร์ Twin Blade นะครับผมอย่างที่บอกนะอาวุธ ที่ใช้โจมตีก็จะเป็นปืนกลนะครับแล้วก็จะมี missile ด้วยนะฮะเป็นจรวด missile ถ้าบินมาเป็นฝูงนี่ก็คือ damage จะเยอะมากนะครับจะเป็นอะไรที่ชิบหายไวป่วงนะฮะแต่ว่า missile เนี่ยมันต้องรอ cooldown นะฮะ สีแดงส่ง IFV มาเคลียร์นะฮะอันนี้เป็นรถถัง IFV นะฮะแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่รถถังหรอก อ้าวเอาหนีมายิงโรงไฟฟ้าตรงนี้นะเครื่องกำเนิดพลังงาน ยังไงครับคุณดูจรวดที่มันยิงออกมาดิที่มันทำ damage ให้กับโรงไฟฟ้าเนี่ยเยอะอยู่นะฮะ แต่จรวดมันมี cooldown นะครับอย่างที่บอกอ้าว IFV มาเคลียร์แล้วครับ3ลำเคลียร์ได้ไหมฮะ ได้สิครับร่วงบึ้มนะฮะ คุณดูกราฟิกแสงดิแสงที่มันแบบสะท้อนพื้นนี่แบบสมจริงมากนะฮะ อย่างที่บอกนะครับนี่คือปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้เกมมัน ไม่บูมในช่วงที่ออกมาช่วงแรกๆนะฮะช่วงปี 2008 นะครับ ช่วงที่ชาวบ้านชาวช่องเขายังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ระดับนี้นะ นี่ขนาดผมมีระดับนี้แล้วภาพก็ยัง ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ โอเคนี่อะไรสีเหลืองส่ง Hammer มาดูดนะฮะ ก็จะลด เลือดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้ารถถัง Hammer เนี่ยมันดูดป้อมปืนจนหมดเนี่ยมันจะได้อาวุธไหมนะฮะ หรือว่าใช้ได้เฉพาะพวก ยานเกราะด้วยกันนะ นี่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ กี้ได้ยินเสียงฝั่งสีเหลืองกลางฐานอีกแล้วนะฮะแล้วตรงนี้อะไรครับ Twin Blade มาอีกแล้ว มีเครื่องบินมิกมาช่วยด้วยนะฮะเครื่องบินมิกนี่ก็เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานนะฮะเครื่องบินเจ็ตต่อสู้อากาศยานนี่ไง อันนี้เครื่องบินขนส่งต่อต้านภาคพื้นดินใช่ครับคอปเตอร์ Twin Blade มันใช้ขนส่งได้นะ สามารถที่จะขนส่งยานพาหนะ แล้วก็ทหารได้นะ เรียบร้อยมีการ ย่อส่วนนะครับผม แล้วทำไมฝั่งสีแดงเขาไม่เล่น Guardian Tank ฮะ นี่ถ้าหากว่าสีแดงสร้างโรงรถแล้วสร้าง Guardian Tank ขึ้นมาอันนี้ไง โอ tier 2อยู่อ๋อเงินหมดนะฮะเงินหมด สีแดงเงินหมดนะครับผม ต้องรอเก็บเงิน โอเค ได้ไงครับ โอเค สีแดงมีโรงเก็บแร่อยู่2ที่นะไม่มีการ expand เพิ่มเติมนะฮะ จริงๆเกมภาคนี้เนี่ยเป็นเกมที่สนับสนุนการขยายฐานมากๆเลยนะ ซึ่งต่างจากภาค2นะครับ ภาค2นี่คือ มันไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องของการขยายพื้นที่สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่า Hammer รถถัง Hammer นี่ น่าจะเปลี่ยนไปใช้ปืนหลักนะฮะ ยังไงครับย่อส่วนแล้วก็ บินหนีกลับไปนะ ผมว่าเท่าที่สังเกตได้ด้วยสายตานะฝั่งสีแดงมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ อ๋อหรืออาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาใช้ลำแสงดูดเนี่ยก็เพื่อที่จะ ฮิลด้วยนะฮะมันก็จะ regen เลือดได้นะครับผมอย่างนี้นะ ร้อยยังไงครับเครื่องบินอพอลโลมาแล้วครับเครื่องบินต่อต้านอากาศยานของฝั่งพันธมิตรนะฮะนี่ เอามา ทำลาย Twin Blade นะครับแล้วยังไงครับมิก3ลำจะสู้ไหมมิกไม่สู้นะครับบินหนีไปนะ บริเวณตรงนี้ก็ยังเคลียร์กันไม่เสร็จหรือว่าเสร็จแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ฐานใหญ่สีแดงยังอยู่ไหมยังอยู่อยู่นะฮะแล้วเขาสร้างอะไรเนี่ย รถ มีหุ่นโดรนเอาไว้ซ่อมแซมนะครับสามารถซ่อม unit ภาคอากาศได้ด้วยนะฮะแล้วในที่สุดรถถังการเดียนก็ออกมาแล้วฮะ โอ้ยโดนดูนะครับผมแล้วสีแดงเขาสั่งเข้าไปอย่างนั้นต้องถอยออกมาก่อนครับ บึ้มนะฮะโอ้โหอันนี้คือเหมือนกับเอาอาวุธไปแจกให้ศัตรูนะฮะ คือรถถังมีอยู่แค่นี้ยังไงมันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ บึ้มไปนะรังสีแช่แข็งนะครับถูกยิงลงมาจากอวกาศนะฮะแล้วก็ไม่โดนใครเลยนะครับผม ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห Peacekeeper ผู้กล้าหาญนะครับสุดท้ายก็ตายนะ เอาละครับตอนนี้ฝั่งสีแดง สามารถผลิตกองทัพยานเกราะขึ้นมาได้ขึ้นมา สู้ได้แล้วนะฮะ หลังจากที่สู้ด้วย อะไรนะ รถริบไทยอยู่ตั้งนานนะฮะ จริงๆฝั่งพันธมิตรเนี่ยคนที่จะเน้นทัพอากาศมากๆเลยนะเพราะว่า ในทั้ง3ฝ่ายเนี่ยฝ่ายพันธมิตรเนี่ยจะมีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ <coughs> แต่เหมือนว่าสีแดงเขาจะเล่นพลาดท่าไปหน่อยนะครับก็เลยต้องย้ายมาเล่นภาคพื้นดินนะฮะ แต่จริงๆภาคพื้นดินนั้นก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะเอ้าแล้วรถถังแฮมเมอร์ที่ โดนหมด <laughs> ลดรูปนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะยัง โอเค ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรนะเพิ่งปะทะกันเสร็จไปเมื่อกี้ ตอนนี้สีเหลืองไม่ยึดป้อมสังเกตการนะครับใช้วิธีเอาทหารเข้าตึกนะแล้วตึกนี้มันพังเลือดแดงแล้วเอาทหารเข้าไม่ได้นะ แล้วยังไงครับเนี่ย โอ้สีเหลืองส่งทหารเกณฑ์วิ่งมา โอ้ฝ่าความตายนะ AV เหยียบไม่ได้นะ ต้องยิงยาให้เข้าไปครับเข้าไปแล้วนะ อย่างนี้ต้องส่ง Peacekeeper มาเคลียร์นะฮะเนี่ย ตรงนี้ มีป้อมอีกผมว่าสีแดงไม่ควรสร้างป้อมแล้วนะคือสร้างมากี่ป้อมมันก็โดนดูดหมดนะฮะจังหวะนี้แล้วนี่อะไรครับมิก3ลำ Twin Blade อีก2ฮะ เลือดเต็มนะครับ แสดงว่ากลับไปซ่อมมาแล้วเอามา harassment รถเก็บแร่นะ ปล่อย Flak Trooper เลยฮะพลต่อสู้อากาศยานนะครับ อันนี้เป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะนะฮะ อากาศยานด้วยนะ เอาแล้วมาเจอ Peacekeeper เรียบร้อย ยังป้องกันฐานไว้ได้นะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองบุกคืนบ้างแล้วนะฮะสีเหลืองสีแดงว่ายังไงครับสีแดงจะสร้างอะไรขึ้นมาต่อฮะอันนี้ ฐานทัพอากาศนะครับผมสนามบินนั่นแหละขอเรียกว่าสนามบินแล้วกัน มันเข้าใจง่ายดีนะ โอเคสามารถไล่กลับไปได้นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่ควรที่จะเน้นกองทัพ ยานเกราะนะฮะเพราะว่าเขาเล่นเป็นโซเวียตไง โซเวียตนี่คือยานเกราะนี่สุดยอดมากนะ เช่นเดียวกับภาค2นะครับผมเรียบร้อยครับสนามบินไปแล้วนะฮะเขาใช้ Flak Trooper มาเคลียร์นะฮะ Flak Trooper ในเกมภาคนี้จะไม่เหมือนกับภาค2นะฮะคือ เป็นหน่วยที่เอาไว้ต่อต้านยานเกราะแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองก็โดนสีแดงบุกแล้วก็ถอยกลับมา ก่อนนะฮะทั้งคู่เลยนะฮะแล้วผมพูดถึงไหนละ นั่นนะครับอันนี้พลต่อสู้อากาศยานฮะ Flak Trooper เนี่ย ก็เอาไว้ต่อต้านยานเกราะโดยเฉพาะนะครับผม พวกสิ่งก่อสร้างยานพาหนะอะไรพวกนี้นะฮะ damage จะเข้าเยอะนะครับผม ซึ่งต่างจาก เกมภาค2นะครับที่ Flak Trooper นี่คือมีไว้เพื่อต่อต้านอากาศยานอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เอาไว้ต่อต้านทหารราบด้วยนะ แต่ damage ที่ทำต่อทหารราบมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับขึ้นหน้าผายิงเลยนะอ๋อมายิงอันนี้นะฮะยิง Cryocopter นะครับแล้วยังไงครับ ลักษณะนี้ Peacekeeper เอาโดนเหยียบนะฮะ สีเหลืองจะเข้าไหมครับผมว่าสีเหลืองเข้าได้อยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะมี Guardian Tank คอยชี้จุดอ่อนอยู่ก็เถอะ อันนี้เป็นความสามารถพิเศษของ Guardian Tank นะครับมันจะใช้เลเซอร์ชี้ จุดอ่อน ของเป้าหมายนะฮะ เป้าหมายตัวไหนที่โดนชี้ก็จะได้รับ damage ที่เยอะกว่าปกตินะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ แล้วยังไงครับสีเหลืองมาดูด มาดูดโรงรถของ สีแดงนะที่สีแดงยึดไว้นะฮะ อันนี้ต้องผมว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องป้องกันให้ดีนะฮะ ในแมปนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าแตกปั๊บ รถของคุณจะไม่สามารถ regen เลือดได้เองนะครับเอานี่อะไรเนี่ย Twin Blade มาเอาแล้ว IFV ของสีแดงไปไหนครับอยู่นี่นะฮะ กำลังวิ่งขึ้นมานะครับผม เจอ Hammer Tank ดูดนะฮะ ดูดเลือด ดูดอาวุธได้ด้วยนะถ้าหากว่าถูกทำลาย โอ้โห คือสีแดงเขาก็ยังมุ่งมั่นที่จะสร้างป้อมขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าสร้างขึ้นมาแล้วมันจะดูไม่คุ้มนะฮะ เพราะยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับผม มากี่ป้อมก็ถูกทำลายหมดแล้วโอ้ Twin Blade 1 2 3 4 5 6 6 ลำ Twin Blade 6 ลำผสมกับ รถถัง Hammer แล้วก็ Flak Trooper ผมว่าสีแดงโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ แทบไม่มีตัวแก้ทางเลยนะ จริงๆเครื่องบินอพอลโลเนี่ยต้องออกมาแล้วนะฮะจังหวะนี้แต่ว่าสีแดงเงินหมดนะฮะ ถามว่ารู้ได้ไงอ๋อผมดูจากแถบข้างบนนี้ฮะ เมื่อกี้มันหยุดชะงักอันยังไงชะงักไปนิดนึงนะฮะ ชะงักไปแป๊บหนึ่งนะฮะ แสดงว่าสร้างต่อไม่ได้นะเงินหมดนะ แต่จะว่าไปทั้งสองฝั่งนี้คือไม่มีใครขยายฐานเก็บแร่เพิ่มเลยนะเนี่ย นี่มีฐาน เหมืองแร่ลอยน้ำอยู่นี่ก็ไม่ขยายนะ คือก็จะเหมือนกับเกม RTS อื่นๆนะครับผมยิ่งคุณมีทรัพยากรเยอะคุณก็จะได้เปรียบนะฮะ แต่เหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายนี้ยัง <coughs> ไม่อยากที่จะเอาเงินไปลงกับการขยายฐานนะและตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเข้าแล้วนะครับเข้าจากฝั่ง ทางด้านขวาของฐานสีแดงนะฮะ ยังไงครับโดนย่อส่วนไปนะฮะ รถถังแฮมเมอร์ เฮลิคอปเตอร์ เข้าไปอีกแล้วครับร่วงไปหนึ่งนะฮะ กลับไปเรียบร้อยครับสีแดงกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรนะ ชื่ออะไรนะคุณไดมอนด์0000000นะฮะฝั่งโซเวียตสีเหลืองนะครับผม โอเค เรามาดูสถิติของพวกเขากันนะครับผมจะเห็นได้ว่าสีเหลืองนี่คือ unit เยอะมากเลยนะ สีแดงเนี่ยคือถามว่าทำไมสีแดง unit ไม่เยอะขนาดนี้ไม่เยอะเท่าสีเหลืองนะพูดผิด <coughs> คือ unit ฝั่งสีแดงนี่ จะ เรียกว่าอะไรราคาก็จะสูงกว่านิดนึงนะมันก็จะสร้างช้านะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีเหลืองนี่คือปั๊มเอาปั๊มเอาเลยนะฮะมาดูสิ่งปลูกสร้างกันดีกว่านะครับผม สีแดงนี่ก็ สร้างฐานเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าก็แพ้นะฮะ ทรัพยากรสีเหลืองเยอะมากนะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเยอะอ๋อสีเหลืองเขายึดบ่อน้ำมันเร็วด้วยนะก็เลยได้ทรัพยากรเยอะนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะโดเนทมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ